สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ เอาละครับตอนนี้ปลานึ่งนะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาอ่าส่วนที่เป็นหัวปลา นะครับ เอาไปให้เจ้ามอมนะครับผมโอเค สุกแล้ว อือหือนะครับ สุดยอดทุกคนปลาสุกแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนครับปลานะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้กินปลา นึ่งนะครับสำหรับเที่ยงนี้นะครับผม เจ้ามอมก็จะได้กินหัวนะครับ สุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคเลย อะไรมอมนั่นโอ้โหมอมจะได้กินปลา ฮะมอมจะได้กินปลา ฮะมอมได้กินปลาแล้ว เอ้ดีใจแล้วมอมได้กินปลา หืม จะได้กินปลาเนาะ อ๋อดูเจ้ามอมนะครับ แฮกแฮกแฮก เอาแล้ววันนี้นะครับมอมจะได้กินปลา อะโอเคเจ้ามอมมา มอมได้กินปลาแล้วทุกคน นะครับผมก็จะเอาใส่ ใบสักนะครับ สักครู่เจ้ามอมสักครู่ ครู่นะ อืม นะเจ้ามอม ปึ๊บ เราใช้ทัพพีตักออกก่อนนะครับ อืม มันก็ยังร้อนๆอยู่นะทุกคนนะ นะครับเดี๋ยวให้มันเย็นๆสักนิดนึงนะครับ เจ้ามอมก็จะได้กิน ยังร้อนๆอยู่ทุกคนนะครับเดี๋ยว ให้มันโดนอากาศสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเย็นมอมใจเย็น ยังร้อนอยู่อ่ะ ยังร้อนอยู่นะ อืม โอ้ยังยังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> มอมบอก ขนาดนี้แล้วนะ มันยังร้อนอยู่มอม มอมบอก รอรอไม่ได้ใช่ไหม อืมโอเคมอมบอกโอเคเลย นะครับ เอา เอา ใช้เวลาสักครู่นะทุกคนนะเพราะว่ามันร้อนๆผมเพิ่งเอาออกมานะครับ นี่หนัง จับให้มันกินชนิดมันจะกินง่ายนะครับมันจะเย็น นะครับมันจะเย็น อ่าเริ่มเย็นแล้วมอม นี่ครับเริ่มเย็นแล้ว เนื้อนี่เอาเนื้อเอา นี่เนื้อ อืม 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 อืมเร็ว อืม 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 ตอนนี้มันมันมันก็เริ่มเย็นแล้วนะทุกคนนะนะครับพอเริ่มเย็นเจ้ามอมก็จะกินได้ง่ายแล้วนะครับ อืม ส่วนที่จะเป็นเนื้อเนื้อนะครับ อืม อ้าว อืม มอมกินเพลินเลยนะครับ อืม อืมนำเร็ว อ่ะนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็ให้เจ้ามอมจัดการเองนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไป กินของผมแล้วนะนะครับเอาเจ้ามอมโซโล่ไป ครับตอนนี้ผมตักปลาใส่จานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินปลาด้วยกันนะครับทุกท่าน ครับทุกคนนะครับ นี่เลยกับข้าววันนี้นะครับ ปลานึ่งคือพระเอกเลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็มีหอมสดด้วย ไข่ต้มนะครับ ไข่ต้ม ปึ๊บ นี่ไข่ยางมะตูม แบบนี้เลยนะ มาทุกคนไม่มีอะไรมาก ราดน้ำพริกลงไป นะครับ มีผักนะครับ นี่มะเขือ นะครับผม และนี่ก็คือปลาย่างไม่ใช่ปลาย่างปลานึ่งนะครับโซโล่เลยนะครับ อขออนุญาตใช้มือนะครับ มันร้อนเลยอุ้ยร้อน เดี๋ยวผมเอาช้อนดีกว่า มันร้อนยังร้อนอยู่นะครับ นี่ช้อนตักเนื้อมา โอ้โหน่ากินเหลือเกินทุกคน อืมมาทุกคน โอเค อืม แซ่บ แซ่บแต่ต้องระวังก้างครับ กินปลาต้องระวังก้าง อือหือ อ๋อ ผมซื้อผักมาเดี๋ยวผักมากินด้วย นี่ครับ ก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็เอามะม่วงมาด้วย อื้อหือ มาทุกคน ข้าวมื้อกลางวันครับ ก็ เติมพลังก่อนไป ทำความสะอาดศาลบูตานะครับ อื้อหือ วันนี้ไปศาลปู่ตาช้านะ เพราะไปตลาดมานะครับ แล้วก็เมื่อเช้าก็ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายให้แล้วเสร็จนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อื้อหือนะอืม แค่นี้ผมก็ ผมถือว่าปลาปลานึ่งเป็นอาหารชั้นดีสำหรับผมเลยนะ จริงๆนะครับ อืม ถ้าเรากินสัตว์เล็กอ่ะมันจะย่อยง่าย ถ้ากินหมูกินวัวเนี่ยเนื้อวัวเนี่ยมันจะย่อยยาก อืม ยอดครับ ผมใส่ โหระพานะครับกลิ่นมันก็กลับดับกลิ่นคาวได้นะครับ เคยแบบนึ่งแล้วไม่ใส่อะไรเลยกลิ่นคาวอยู่เยอะมากเลย ปลามันมีคาวนะ ไม่เหมือนเนื้ออื่นนะครับ พวกหมูพวกไก่พวก เนื้ออื่นไม่ค่อยคาวนะครับ ปลานี่ก็เป็นปลาเกล็ดนะครับ อืม วันนี้ก็ได้เติมพลังมื้อพิเศษนะครับ ทุกคนนะครับ นานๆจะได้กินปลานึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้มีเงินซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ยังดีเนาะนะครับ ผมอยู่บ้านอ่ะผมก็กินเท่าที่มีนะทุกคนนะ <coughs> ถ้ามีเงินอ่ะเราสามารถซื้อกินได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวปลาถ้ากินเหลือเราก็เสร็จเจ้ามอมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อ่า ก็เดี๋ยวมีแบ่งเนื้อให้ให้กับเจ้ามอมด้วยนะครับ ผมก็มีเนื้อให้เขากินด้วยนะ นะครับเจ้ามอมกินหัวไปแล้วก็เดี๋ยวมีเนื้อให้ด้วย แบ่งกันกินนะครับ เราใช้แรงเนาะ ถ้าเราได้กินอาหารดีๆเราก็ มีพลัง นะครับ เราต้องใช้พลังงานนะทุกคนนะ แต่เราใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ จริงๆเรากินน้ำหวานแก้วเดียว โอ้โห พลังงานเหลือเฟือ แต่เนื้อปลาจะมีอ่าโปรตีนสูงนะครับ อ่า ไขมันก็มีไขมันที่ดีอยู่ นี่โคนมา คลิปนี้เป็นคลิปหลังกล้องนะครับทุกคนนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้เห็น กับข้าวใกล้ๆกินใกล้ๆ อื้อหือ จริงๆปลาที่ผมชอบกินที่สุดคือปลาช่อนนะ จริงนะครับอยากกินปลาช่อนแบบนึ่งตัวใหญ่ๆนะครับ วันนั้น เอาปลาอะไรมานะเดี๋ยว ปลากระพงเออกระพังปลากระพงอร่อยมาก นะครับ มีปลากระพงปลาช่อนเนี่ยเวลานึ่งแล้วอร่อยมาก ปลานิลมันก็พอกินได้ครับทุกคน อือหือ นี่หัวปลานะเจ้ามอมได้กินของดีนะครับ ดีนะผมผมทำทำขี้มันออกนะครับ ต้องทำนะทุกคนนะมันมีขี้เยอะนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อ่ะครับก็จะอิ่มแล้วนะทุกคนนะครับ ก็ที่เหลือก็จะให้เจ้ามอมนะครับ มันก็มีเนื้อมีอะไรอยู่นะครับ โอเคอิ่มแล้วครับ เอาครับ เสร็จเจ้ามอมไหมครับ นี่ครับ เจ้ามอมก็ได้กินต่อนะครับ อ่ะกินเนื้อมอม กินเนื้อ เนื้ออยู่นี่ อืม อืมกินเนื้อนี่ อืม เอานี่ อืม เอากิน กินหนัง หนังปลามีคอลลาเจนนะทุกคนนะ อืม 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 อ่ะคีบปลา หางปลา ส่วนหัว อืม อืม หนังปลา เอากินตามอัตภาพนะมอมนะ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ